สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงรอบเที่ยงวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตั้งแต่ช่วง 12 นาฬิกาวันนี้จนกระทั่งถึง 24 นาฬิกานะครับวันนี้หลายพื้นที่ฝนยังคงมีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องนะครับ ถ้าดูในส่วนของลมที่พัดปกคลุมช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มที่จะมีกำลังม้วนขึ้นไปด้านบนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้จะทำให้โซนภาคเหนือนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันตกที่รับมรสุมมีในส่วนของฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันล่าสุดในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีกลุ่มฝนตกในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับซึ่งไม่รวมเมื่อคืนนี้อีสานฝนตกต่อเนื่องมาจนถึงเช้าตรู่นะครับ ตอนนี้ภาคเหนือนะครับฝนตกเยอะนะครับอยู่ที่อำเภอเสมิงเชียงใหม่นะครับมีกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่ที่อำเภอแม่ริมเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แตงอำเภอสันทรายนะครับ อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่อำเภอพร้าวเชียงใหม่นะครับ อำเภอหางดง อำเภอพร้าวอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับ อำเภอวังเหนือลำปางอำเภอพานอำเภอแม่สลวยนะครับ อำเภอแม่จันเชียงรายอำเภอเชียงแสนนะครับอำเภอแม่สาย อำเภอเวียงชัยนะครับ แล้วก็อำเภอเชียงม่วนพะเยาอำเภอปงพะเยาอำเภอสองแควน่าน ฝั่งนี้จะเป็นอำเภอลองแพร่นะครับอำเภอสูงเม่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่อำเภอสองอำเภอร้องกวาง อำเภอนาหมื่นน่านนะครับอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านอำเภอเวียงสาน่านอำเภอแม่จริมเชียงรายน่านอำเภอสันติสุขนะครับอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวอำเภอท่าวังผาอำเภอปงพะเยานะครับอำเภอเชียงม่วน อำเภอสองอำเภองาวลำปางนะครับเรียกว่าทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกขออภัยนะฝั่งตะวันออกนี่ มีกลุ่มฝนตกต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนแล้วก็ลักษณะฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านใต้ขึ้นไปด้านเหนือนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ภาคเหนือน่าจะมีฝนต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับในช่วงตั้งแต่สายเป็นต้นมานะครับ ในขณะอีสานก็เดี๋ยวช่วงสายๆช่วงหัวค่ำนะครับบ่ายๆถึงหัวค่ำมาลุ้นฝนกันนะครับ มาดูในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เช็ค ฝนยังคงมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอยู่นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับบ่ายถึงค่ำถึงดึก อำเภอขุนยวมนะครับแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็อำเภอสอง อำเภอเมืองแพร่นะครับอำเภอเมืองน่านอำเภอปัวน่านนะครับ แล้วก็ แถวบ้านสวนอุตรดิตถ์นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนอมก๋อยเชียงใหม่นะแม่สอดจังหวัดตากอำเภอเมืองจังหวัดตากพบพระนะอุ้มผาง ลานสักอุทัยธานีเมืองอุทัยธานีหันคาชัยนาทนะครับ เมืองนครสวรรค์ แล้วก็ภาคกลางยังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีลุ้นฝนต่อเนื่องนะเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ดึกๆเมื่อวานต่อเนื่องเมื่อคืนนี้ภาคกลางฝนตกเยอะนะครับ อ่างทองมีโอกาสเจอฝนนะพระนครศรีอยุธยาสามโคกปากเกร็ด เมืองสระบุรีนะครับ นครนายกองครักษ์บ้านนานะครับ พระพุทธบาทสระบุรีท่าวุ้งนะครับ เมืองสิงห์บุรีท่าช้าง เมืองนครนายกนะครับ แล้วก็ ทับลานครับ ศรีมหาโพธิ์ศรีมโหสถนะครับอำเภอเมืองสระแก้ว วัฒนานครนะครับมีโอกาสเจอฝนนะครับในช่วง บ่ายๆนิดวันนี้ระยองนะครับสัตหีบพัทยาปลวกแดงชุมแสงแกลง จันทบุรีขลุงนะครับ ตราดแล้วก็เกาะช้างเกาะช้างนี่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะครับ นี่คือในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็อีสานยังคงมีลุ้นฝนต่อเนื่องนะครับ นครราชสีมานะครับ นครราชสีมาอำเภอเมืองนะอำเภอสีคิ้ว ด่านขุนทดโชคชัยโนนสูงพิมายนะครับ พระพลาชัยนางรองบุรีรัมย์นะครับ ปราสาทสุรินทร์แล้วก็ภูสิงห์ศรีสะเกษ ยังมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนต่อเนื่องวันนี้นะครับ นี่คือฝนช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็พอประมาณบ่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ดูเป็นสายเลยนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนโซนนี้นะครับ วันนี้น่าจะยังเป็นชุดใหญ่อยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ อุ้มผางจังหวัดตากคลองลานกำแพงเพชรนะครับ อำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอแม่สอดนะครับอำเภอเมืองตากอำเภอแม่ระมาดท่าสองยางนะครับ สามเงา แล้วก็บ้านไร่อุทัยธานีลานสักนะครับ หนองฉาง เมืองอุทัยธานีชัยนาทนะครับเมืองชัยนาทนครสวรรค์นะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์หนองไผ่ชนแดนเพชรบูรณ์ตะพานหินบึงนารางเมืองพิจิตรนะครับ แล้วก็พาดมาด้านนี้ก็จะเป็นโคกสำโรงลพบุรีอินบุรี สระบุรีนะครับ อ่างทองวังม่วงมวกเหล็กนะครับ เมืองนครนายกองครักษ์บ้านนา สามโคกปทุมธานีปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ สระแก้ววัฒนานคร ตาพยา มีโอกาสเจอฝนนะครับ แหลมฉบังพัทยาสัตหีบระยอง จันทบุรีขลุงตราดนะครับ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับ ภาคอีสานโคราชนะครับ นครราชสีมา อีสานตอนใต้โนนสูงพิมาย เมืองโคราช แล้วก็บ้านปรางบำเหน็จนรงค์เมืองชัยภูมินะครับ บุรีรัมย์พระพาชัยกระสังสุรินทร์สตึกศรีขอรภูมิ เมืองปราสาทสังขะ ภูสิงห์นะครับไพรบึงกันทรลักษ์ บ้านกรวดนะครับละหารทราย นี่คือในส่วนของอีสานใต้นะครับ มีโอกาสเจอฝนมาเป็นสายเลยนะครับ ถ้าดูจากฝนตรงนี้แล้วก็ ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ บ้านสวนอุตรดิตถ์นครไทยหล่มสักพิษณุโลก เพชรบูรณ์วังชิ้นสองงาวนะครับ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางนะครับ เชียงรายยังคงมีโอกาสที่จะเจอฝนต่อเนื่องนะครับ กรุงเทพนะครับ กรุงเทพพัทยาจันทบุรีตราด นี่คือในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ฝนชุดใหญ่นะครับยังคงต่อเนื่องนะครับ ไปดูช่วง 16 นาฬิกาใกล้หัวค่ำนะครับ ฝนกวาดขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอน เมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอปายแม่เสรียงขุนยวมนะครับอมก๋อยเชียงใหม่ มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนนะครับแม่แจ่มเมืองเชียงใหม่เชียงดาว แล้วก็จังหวัดตากนี่นะครับแม่ ท่าสองยางแม่เสรียง แม่สอดพบพระอุ้มผาง อำเภอเมืองตากอำเภอบ้านตากอำเภอลี้ลำพูนวังชิ้นแพร่นะครับเมืองกำแพงเพชร เมืองสุโขทัยสวรรคโลกพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับพิจิตร นครไทยหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ นครไทยหล่มสักนครไทยพิษณุโลกหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับเมืองเพชรบูรณ์หนองไผ่วิเชียรบุรีชัยภูมิบัวใหญ่นครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์นางรองโนนดินแดง สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็อุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดนะครับมีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่วันนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับถ้าดูจากโมเดลพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับ นี่คือกลุ่มฝน ที่มาเป็นสายนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ในช่วง หัวค่ำนะครับใกล้ที่จะค่ำนะครับตรงนี้โมเดลประมาณ 16 นาฬิกา ไปดูช่วง 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาก็จะมีในโซนนี้นะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แม่ฮ่องสอนนะครับแม่ฮ่องสอนวันนี้มีโอกาสเจอฝนตกหนักนะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์พะเยา แล้วก็กวดมาด้านนี้จะเป็นเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเลย เพชรบูรณ์เลยชัยภูมิ นครราชสีมาขอนแก่นนะครับสุรินทร์ บุรีรัมย์สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยโสธรร้อยเอ็ด อุบลราชธานีอำนาจเจริญนะครับรวมทั้งหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายนะครับมีโอกาสเจอในส่วนของกลุ่มฝนนะครับในช่วงรอบบ่ายถ้าดูจากตรงนี้นะครับตรงนี้ช่วงหัวค่ำมาแล้วบ่ายถึงค่ำนะครับ แล้วก็พอช่วง กลางคืนนะครับ กลางคืนอีสานกับเหนือทางด้านตะวันออกนะครับอีสานเจอฝนตกหนักเหมือนเดิมนะครับในช่วงกลางคืนวันนี้เดี๋ยว2 ทุ่มมาไลฟ์สดกันนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ก็จะมีช่วงที่เป็นในเรื่องของรายงานฝนสดนะครับในช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับ ตรงนี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ชัยปราการนะครับ เชียงราย พะเยานะครับลำปางลำพูนน่านแพร่ แล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ ภาคเหนือด้านตะวันออกด้านตอนบนด้วยนะครับ แล้วก็โซนอีสานก็จะเป็น เดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ ช่วง2ทุ่มนะครับกลับมาที่ตรง2ทุ่มนะครับ ก็จะเนี่ยนะครับเป็นสายอีสานตอนบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายนะครับ เลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม ขอนแก่นกาฬสินธุ์นะครับมหาสารคามร้อยเอ็ด แล้วก็มาถึงด้านล่างนะครับร้อยเอ็ดแล้วก็มาถึงด้านล่างก็จะเป็น เดี๋ยวดูนะครับ ด้านล่างนี้จะเป็น มาถึงขอนแก่นนะครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคามยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสุโขทัยพิษณุโลกที่มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มฝนต่อเนื่องนะครับ สุโขทัยพิษณุโลก อุตรดิตถ์นะครับ ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับวันนี้โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำตอนบนของประเทศนะครับ ไปดูช่วงประมาณ 22 นาฬิกานะครับ4ทุ่มนะครับ อีสานตอนบนนะครับเหมือนเดิมฝนมารอบดึกๆเหมือนเดิมนะครับ จังหวัดเลยนะครับ อุดรธานีหนองคาย บึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับฝั่งนี้ แล้วก็อาจจะมาถึงกาฬสินธุ์นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักเลยนะครับ แล้วก็สุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์ น่านนะครับน่านแล้วก็พะเยาเชียงรายนะครับ มีโอกาสจะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับในช่วงหัวค่ำในช่วงคืนนี้นะครับนี่คือโมเดลช่วง 22 นาฬิกานะครับจนกระทั่งถึง0นาฬิกา ก็ยังคงเป็นโซนอีสานตอนบนกับภาคเหนือด้านตะวันออกนะครับที่มีโอกาสเจอกลุ่มฝนชุดใหญ่อยู่นะครับ ตรงนี้จะเป็น บึงกาฬนะครับบึงกาฬอุดรธานีเลย หนองบัวลำพูแล้วสกลนครนครพนมบางส่วนหนองคายนะครับที่มีโอกาสเจอฝนชุดใหญ่แล้วก็ตรงนี้จุดนี้จะเป็นสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับรอยต่อของ3จังหวัดนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดเชียงรายบางส่วนเชียงใหม่บางส่วนนะครับด้านบน นี่คือภาพรวมของฝนในช่วงบ่ายถึงดึกวันนี้นะครับก็ยังคงมีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับก็ ระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคเหนือนะครับที่มีภูเขามีที่ลาดเชิงเขาเยอะนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ